ว้าวมาแล้ว นี่
โคม่าเหรอ
<laughs> ไม่มีไม่ใช่ ปกติ
ไม่ใส่โคม่ามาต้องซื้ออีกดิ
นี่ก็ <laughs> ก็
อืม
ก็ <laughs> ก็สวยอยู่หรือเปล่า
ก็สวยก็สวยอยู่
ที่แปลว่า อ
สวยแปลว่า
ยู่ตรงนั้นแหละ
ก็สวย ก็สวยนะตี้มันก็สวยแหละอืม
แหละ สวยแหละแปลว่า ก็สวยอยู่
แต่ว่าสวย อืม
สวยอยู่แปลว่า
สวยแปลว่าไม่สวย
<laughs>
กีสกีสกีส
คืออะไร
เนี่ยได้กันอีกแล้วคู่นี้ใครอะพี่เกอร์เหรอ
ฉันเอง
ฉันเอง
หนาวอ่ะอีดอก
นี่ปิดวันนี้ไม่เปิดแอร์เลยจ้ะ
ผมพลาด
วืนวืนวืนฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย
ถูกหวยตั้ง6,000น่ะนิวพอดีใจเลย
ไปไหนจ๊ะเอ้ยเมื่อกี้มันเสียวาร์ปมานะทำไปเล่นไป
อะไรนะ อะไรนะคุณอะไรนะพี่เกอร์
ถูก6,000 บาท
ว้าว โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะไปหมดเลย
ดวงเนาะคนมันจะถูกก็ถูกเยอะเนาะหวยเนี่ย
เออซื้อแล้วซื้อแบบเลขเดียวเวอร์
โอ้ เกือบตุย
เฮ้ย ช็อปทำไมไม่กลับบ้าน
ช็อปหิวเลือด
จบ ป่าอะไรป่าอะไรปาหมาด
เฮ้ยอย่าเอาคำพูดช็อปมาพูดกับช็อป
ฮะไอ้นายหรือเปล่า
ช็อปมาเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มพูดแล้ว
มาเอาตีเห็นนะเห็นนะตีเห็นนะ
เอา
มันก็พูดตามทุกคนแหละช็อปมันไม่มีตัวของตัวเองหรอก
เห็นนะ อ่ะ
มันเป็นร่างเงาของทุกคนในช็อปอะ
เฮ้ย เป็นเว็กซ์เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอีนี่นี่
เอาดิเอาสิเอาดิเอาสิเอาสิ
เอาเลย
ไงจ๊ะ
แฟดแน่แฟดแฟดดีพี่อิดพี่อิดพี่อิด เออโอ้แล้วกูมาตั้งไกลไม่ได้เฮียอะไรเลย
เสียหมดละแฟตเฟิร์ส ก็มังกรเลย
ยิงไกลมากยิงถึง
เฮ้ยทำไมอะ
ยิงถึงด้วย
มัน
เป็น skin ซองแล้วมันยิงไกลขึ้น เดี๋ยวพูดไปก่อน เป็นแบบ sniper ของจริงแบบยิงบนภูเขา
ก็พูดถูก
หาเกตเชื่อมโยงไปก่อน
อืม
โอ้มันเร็ว5 เลยตัวเนี้ยไอ้
ก็พูดไปเรื่อย จอยน้ำ
ฮ่าฮ่า
โอ้โหเอ๋ย
อาตีระวังนะ สามอ่ะ มานาหมดด้วยกูโอ้โห จะบ้า
เดี๋ยวจะกลับไปล้างแค้น
ฮะ เฉียว
ฉันกล้ามากนะรักไอ้เหี้ย
อืม
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมันเคลียร์บอร์ดให้ แก ไม่รอดแน่ คนอีสาน
เอ้ย จะหยุดยังไอ้พวกเหี้ยไปทีไป นะเฮ้ยมันไปกันหมดเลย
อืม แปดกันหมดแล้ว
มันรู้ดีอะ
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ย
แย่จังเลยนะ
ปะปะปะประมาณ
แต่มันวอร์ดอะแกงยากจัง
คุณดิวยา
เฮ้ยสวยกำลังไปข้างล่าง
มาอีกแล้วเหรอ
กำลังไปกำลังไปเข้าเลยเข้าเลย
มันแกงข้างล่างบ่อยมากเลยอ่ะไอ้เหี้ย
โหแม่งวอร์ดยันนี่เลย
รักไม่มีแฟด
เราไม่มีมานาด้วย
เอาเฟเอาเฟดิเอาเฟดิ
พี่อยู่
เออ อัดที่ไปเลย ไอ้เหี้ยแกงล่างบ่อยมากไอ้เหี้ย
เออมาไม่หยุดเลย
โอ้โหเจ็ดเลยเหรอไปรอ
พี่ดูเลือดผม
โอ้ยไอ้เหี้ยคุณคุ้มเก่งเหลือเกินนะอีห่า
เฮ้ย ตบมากว่ะเราจะซับข้างไหนก็ได้
รำคาญมาก โอ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้ว
นั่นแหละอดทนไว้นะ
ทำเหี้ยอะไรตั้งนานเนี่ย
เออ
เป็นเลนเดียวที่แกล้งได้ไง
โอ้โห อ๋อ แล้วมาบ่อยมาก
เก็บแท็บ โอ้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยสองอดีตชิบหายแล้วรำคาญชิบหาย
มาบ่อยเกินไปปะ อันเนี้ย
คือมาจะทำอะไรไม่ได้เลยอะเอาจริง Autty ก็ฟาร์มไม่ได้
เฮ้ย
โอ้โห
ไปหมดเลย
แอบเอามังกรหน่อย
ทำไมกาลิโอฝั่งมันตามไม่ทัน อ๋อพี่ตามมันแล้วนะ
แย่ละ
ฟาร์ม
โหเหี้ยแรงชิบหายเหี้ย
ไอเทพมันมาแล้ว
สตอมเสือก็ด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โห
อะไรวะน่ะ
โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ใครบอกมันตามไม่ทันนะ
<laughs>
ฮะ
มาทั้งปาร์ตี้เลยเฮีย โซนไว้มังกรพี่เดี๋ยวผมไป
อะ
มาดิ
เดี๋ยวล่างมันก็เอาไม่ได้อะ
บาเรีย มันโดนแล้วไม่ค่อยกดบาเรีย
ไม่ดาเลียสเทรดสู้ไม่ได้วะ
ผมไม่เทรดกับมัน ผมต่อยมันจะตาย
มาตี้
พี่โกไม่ไหวป้าคิว
โอ้โหไม่ตายด้วยเหรอ ขอบคุณมาก
กำลังไปพี่ มันเห็นมันสนใจวอยกุ๊บกับ
มันเร็บละ
กำลังไป
ไอ้ผม
กำลังไปกำลังไป
ตี้หลังเข้า
ไม่แล้วเอากรุ๊ปเอากัสที่ไปเอากัสที่ไป
โอ้
หยุดหยุดพอได้แล้วพอได้แล้ว
คุณนิวบอร์ดเลยสิ จะให้มันมืดแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะ
ขอบูลลี่ดิ
เอาเลยจ้าบูลลี่บนไปเลย
ล่างมันแกงยากอะตัวมันโซนขนาดนั้นไอ้เหี้ย มีแต่วอร์ดเดินไปยังกับมีกล้องวงจรปิดเจ็ดแม่
กับดักไอ้นั่นอีกกับดักไอ้เนื้อรี
อะไรวะนะ น้ำดมสิตรงนี้มีกลิ่นหมาแมวอะไรมั้ย
เฮ้ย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 
มันอยู่นู่น
อุ้ยเหี้ยเยอะ
เฮีย เฮีย
เอาเลยพี่ผมซ้อนอยู่
นี่ไงมัน ไม่ได้กินไก่
กำลังไปกันเอาอะไรใจหมดโถมันแค่กาลิโอเองพี่กลัวอะไรมัน
ไม่ได้กินไก่ทอด พี่ได้กินไก่ทอดเห็นไหมล่ะ น้ำมันอ่ะพี่ได้กินน้ำมัน
กูได้แล้วไปบนแล้ว
กำลังไป บนสี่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 
ครับพี่
กำลังวิ่งไปด้วยความเร็วสูง
นี่แล้วมันได้ด้วย
อ้าว
กำลังไปจ้ะกำลังไป
ไม่เก่งเหมือนตอนต้นเกมเหรออ๋อไม่ใช่
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
กำลังไป
เฮ้ยเชียสวยุ
ป๊บ หมาป่าเดียวดาย
นี่ เอาเลยไอเต็มที่เลยทุกคน
อะไรช็อป
พี่ครับ
กาลิโอไปแล้วนะกาลิโอไปแล้วนะ
ให้
มาแล้วมาแล้ว ระวังดาเลียสนะข้างล่างอ่ะ
โอเคดาเลสอยู่นู้นบ้านฟรีละ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเลี้ยง
นี่
เฮ้ย
ช็อปหนามากแต่ว่าไม่น่ารอด
โอ้ไม่ไหววะ
ช่วยช็อปด้วยช่วยช็อป
ช่วยแล้วช่วยได้แค่นั้นช่วยได้แค่นั้น
ช่วยอีกช่วยอีก ช่วยอีก
จ้า
ช่วยอีกอู้สวยมาก
กูไม่ช่วยแล้วกูสวนแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยนิดเดียว
เออเออ เออ ช่วยช่วยอีกเอาอีกเอาอีกว้าย
โอ้เกือบอันติดทันแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยแตก
อ้าว
เหี้ยเอ้ยเอาเฟริออสมา
เหี้ยวงแตกเลยสัตว์
ขี้แตกเลย เฮ้ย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 พี่อิดเข้าไปแล้ว
เฮ้ยคุณอีท อีท
เฮ้ย พี่ดาเลียนพี่
แต่ว่าอึดทนอึดถึกทนอยู่อึดถึกทนอยู่
มันโซนมังกร
กำลังไปอยู่จ้ะ เอาไก่เอาปูชื่ออะไรเนี่ย ลองหอก
เหยียบบอด โห โหแรงจังอ่ะ
แรงดิ
ลักนี่มันโซน
เฮ้ยเฮ้ย
กวนตีนนะมึง
บังไข่
สัตว์
จบ
หวานเหมือนไส้มานานแล้วนะอีดอก
เดี๋ยวนะทำไมมันโผล่มาทีตัวสองตัววะไอ้
เออ
ไปเอาไอ้นั่นก่อนไอ้ที่ตีมอยู่ไหนวะ
มาแล้ว
เออตีเลยมังกรอะ
ฮะ
ไม่ตาย
ตายพี่ตีนะ อยู่นี่นี่ หุย ฟ้า
จะกลับไหมจะกลับไหม
ระวังออฟฟิศตรงเนี้ย
ความเร็วความเร็ว
กลับแล้ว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 
ระวังดาเลียสนะนั่น
ว้ายเกือบแล้ว
นี่ไง เก็บแท็บ จะตาย
กำลังไป
เฮ้ยเฮ้ย
หิวเหลือเกิน
ไปเลยไปเลย
กินเลือดช่างหอมอะไรเช่นนี้
งำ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 อ้าว
ระวังหลังเข้านะจ้าหลังเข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 ้า
งำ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  ก็เรื่องของมัน แต่ป้อมป้อมป้อม
แล้วมากันหมดเลย
นั่นสิ
โห
เอ้ยอ้าวต้นไม้หาย
อะไร
ต้นไม้หายต่อหน้า
ตกใจหมด
ก็เลยจะตีต้นไม้
พี่มันจะมาหาผม
อือฮึ
ดันยา
ตรงกลาง3ล่าง1จบ
ถ้าดาเลียสมาเดี๋ยวผมแทงให้นะ
มีพอแล้ว
โอ้ยเกมกระตุกเลยอีอ่ะ
ไม่ตายวะ
กดโกไปแล้ว
ไม่มีเฟียร์ด้วยเมื่อกี้เฟียร์
แล้วไม่มาไม่มีใครกันเลยงงมาก
มันจะฆ่ากันไงนั่นเห็นไหม
นี่ไงไม่หยุดเลย
นี่ผมถ่วงเวลาให้ กลับมาได้
ถ่วงแน่ๆสุดแล้วสุดแล้ว
หิน นี้แตกไม่เป็นไรกลับแล้วนะ
อีท
กำลังไป เดี๋ยวผมจะเข้าอาเฟ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเหี้ย
อ้าว
โอ้โหเฟยเย้ย
เอาเฟยยิงนัดเดียวตายเลย
ตายหมดเลย
เหี้ยปักทุบพุ่มไอ้สัตว์
โอ้แฟดอีกอะ
เอาเนี่ย
กำลังไปกำลังไปเชี่ยเอ้ย
เออสวย
สวย
เฮียยิงกูนัดเดียว
อ้าวเลยโหไกลจังวะ ต้องเดทแดนแล้วมั้งเนี่ย แอลเฟลิออส
โอ้โห
เฮ้ย
แล้วกู skill หนึ่งพอดีไอ้เฮียแล้วมันอยู่กับที่
อ้าวนึกว่าจะเข้า
ก็เข้าไง
เฮ้ยไม่มีแฟดเอามีว่ะ
โอ้ยเชี่ยถามจริง
กดฮิวแฟด
แปดไปละรอบหน้าก็ตายอะ
บนบนบน
ไปนู่นดีกว่าไป
ต้องเอามาลอนดันน่ะ
ต้องฆ่าก่อนหนึ่งตัว
ใช่ ไม่เห็นตัวค่ายมัน
พี่เราสองคน damage พอเหรอวะ
ไม่พอ ก๊อตออกแท้งอ่ะถ้าก๊อตออกเบดรูน กับไอ้นั่นอ่ะ
ก็อันนี้ไม่ใช่เวทรูนเลย
กับเอ็น เบดรูนเอ็นที่มีเบดรูนไม่ได้พอ
กลาง
พี่โดน
กลาง
อ่า
กลาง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 
อุ้ยแรงมาก
หิวเหลือเกินนะฮะเลือดเลือดเลือดเออ
อ้าว
ล่างโดนอยู่นะ
นี่ไง ยิงกันทั้งวันก็
ไอตัวนี้ได้ไหม ไม่โดนอีกเดียว
ได้ทั้งวันตัวที่ โดนตัน
ทำไมทอนมันนานจังวะไอ้เหี้ย
รับนำอย่างนี้แหละ ตัวหลักๆมันตายไปแล้ว พลาดเลยมึง ด่านเรียน3/14
อืมสองสี่
ป้อมก่อนพี่ ให้แทงให้พี่ Autty ยิง กำลังไป
ไม่ผมทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังไปกำลังไป ยิงไปยิงไปยิงยิงยิงหอกโอ้โหไม่หลบเลย วิ่งด้วยความเร็วสูง Need for Speed
บายบายเรากลับไปมังกรก่อนที่จะกลับคนก่อน
มาก่อนมาก่อนมาก่อนเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรักอะรักอะ
เฮ้ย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 รักเราใจเย็นใจเย็น
เอา
อืม
เอาไม่กลับ
หัวแตกหัวแตก
ยืนวางไว้ตรงนั้นเลย
โอ้หนึ่งวิแล้วกูจะไปอยู่แล้วเสี้ยววิ
อย่านะอย่านะกูข่วนนะกูข่วนนะ นี่แน่แน่
โอ้โหที่วาร์ปเยอะ
ให้กูกลับเถอะ เอาแล้วพาไปอีก คุณนิวให้ผมวับคุณนิวหยุดล่อที
ไม่กลับแหละอยู่ได้
คือจะกลับหลายทีแล้วหนึ่งวิพาล่อไปอีกอะ
ไม่ทันละมังกรเกิดแล้ว
ไม่ทันแล้วนี่ต้องอยู่เนี่ย แล้วเลือด
มีบอร์ดบ้างปักตรงนี้หน่อยตอน ได้ลง
12 วิ
ลงไม่ตรงนี้แหละ
ตรงเนี้ยเยอะนะเยอะนะ
โอ้ โอ้โห โอ้ย
เนี่ย
อุ้ยสวยมากช้อปปี้ผลักไปให้มันโดนแท็บอู้สวยมาก
โอ๊ยสวย
ซอฟสวยมาก
โดนทุกอย่างเนี่ย
แต่ไม่ตายสักที
เรื่องตัดเลือดผม
ช็อป ช็อปอึดถึกทนมากแล้ว
ผมตายนานแล้ว แค่ชิ้นเดียวผมแค่ชิ้นเดียวผมไม่กลายเป็นต้นไม้โง่แล้ว
คือลินารีแฟดมาแ
เออเอาเลยเอาเลยเปิดเลยเปิดเลย
ล้วช็อปผลักไปโดนแท็บโอ้สวยเกิน
ลืม I'm sorry นะ
ต่อยมั่วเมื่อกี้นะแบบมันหงุดหงิดแล้ว ผมไม่ได้เดินเลย
พี่เห็นแล้วพี่คิดว่า ท็อปบายบายละ
ท็อปไม่ยืนโคตรนานเลย
แต่คือแบบถ้าเป็นคือหน้าด้านมากยังไม่ตายสักที
ยืนโคตรนานดิแล้วฮิวอย่างแรงเลยอ่ะ
คือ จะตายยังอะ
ใช่พี่ถ้าผมโดนตัดเลือดคือผมไม่มีอะไรแล้วไอ้พี่
เออ
อ่ะพี่ลอง
ไม่มีบอทไม่มีบอท
ผมพี่บอก
ไม่บอทกูก็ไม่มี ไม่แล้วทำไมไม่ไปออกันแล้วไปออกันสิครับทุกคน
ดัก
เจ็บมันง่ายเกิน
เอียตี้ เอียตี้ ดาเลียสนี่ก็มึงสู้ใครชนะบ้างเนี่ยไอ้เหี้ย
มันเจอหน้ามันแฟดเลย
ก็ควรอะ
ไม่มี
แฟดแล้วก็ดึงแล้วก็พี่ก็ดีดออก เฮ้ย
แล้วเขาว่าพี่
โอ้โหไม่ตายด้วย เอามาก่อนได้ปะ
ไม่ตายว่ะ สวย ระวังรักระวังรักระวังรักล็อก
เป็นไงพุ่งไม่ไปเด็กน้อง
ยิง ยิงยิงอีก แครี่กูก็แรงนี่ตอนนี้
ให้เขาแรงหน่อยพี่
และกาลิโอก็จู่ๆก็หันกลับมาอันติไอ้เหี้ยอย่างชอบเลยว่ะ
<laughs> พี่ไปกัดแครี่เขา
<laughs>
แต่ต้องไม่ได้เลยหันควับเลย เฮ้ย เอ้ยแฟดไปแล้ว
ถ้ามีอันตินะ
ล่างก็ได้มั้งถ้ากลางมันไม่เข้าอะล่างก็มีนะ
มันแฟดแล้วไม่ต้องกลัว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะไปแล้ว
คาถาไม้ของรุ่นหนึ่ง
เยี่ยมบอลไหวแต่ว่าติไหวแต่วะ
<laughs> ไม่ไหวได้ไงพี่ผมว่า17เลย14
อุ้ยเลข 17เหมือนกันจ้า
ไอ้ติโคตรไหวเนี่ย
เฮ้ยคิดถึงไอ้นายวะแต่ไอ้เหี้ยนั่นทำแต่งาน
เดี๋ยวก็มามั้ง
ไม่มาแล้วบางไหนตุ้มครึ่งเลย
โอ้ยโดนอ๋อยังเฮ้ยโดนจริงโดนจริงมันมาจริง
มังกรจ้ามังกร
มันมาจริงมันมาจริง
ไหนอะไม่เห็นมีใครมาเลย
มันมีไอ
จับไปรักได้ไหมรักฆ่าแม่ง
มันชื่ออะไรอีเมลอะ อีเมลป่า
นาลี
แย่แล้ว
มีเนื้อเบ้าเหรอ
เออมันปลาหอก เฮ้ยบวกแล้ว
เฮ้ยโทษที
เฮ้ยอ๋อ
โทษที
เยี่ยมมากคือจะบอกว่านี่เชื่อแล้ว
เอาขยับหนีสิพี่เอาพี่
เยี่ยมมาก
ตาย
เยี่ยมมาก
กูสายไอ้ช็อปแม่งผลักหนี
ผมทีปักเข้าไปโดนยิงตาย
ไอ้ช็อปแม่งฆ่ากู
ไปไหนแล้วจ๊ะ
ไม่ตั้งใจว่ะ
เฮ้ย นี่กระแทกหน้ามันกระแทกหน้ามัน
เออเออเอาวะเอาเออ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 ไอ้เหี้ยงงหมดแล้วกู ลาเลียสู้ใครไม่ได้เลย
เออ
ลาเลียบอกกูสู้ใครไม่ได้เลย
บนไหม
ไปดิไปบวกบวก
พูดอะไรกลางจบแล้วพี่มันตายห้าคน
จบเลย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 
ระหว่างคลิปยังไม่มาพี่จะบอก
อ่า
อยากตายจังเลยว่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้
ต้นเกมกูดูไม่ได้เลยเลยกูเนี่ย ต้นเกมดูไม่ได้เลยเสร็จเกมดูดีดีไม่ตายเลยงง
เขาให้ช็อปแทงไงพี่ผมรู้
เออช็
เลยช็อป
อยู่แล้วผมเลยไปแก๊งช็อปไง
อปทีหลังอย่าไปเล่นนะไอยาโซงยาโซติ๊กตอง
ผมเคยเดี๋ยวโ
<laughs> โยนงโยเนเอ้ยเอาก่อนได้ปะอีเนี่ยมันเด็ดเกมมันสตีนอ่ะ
เออ เออ เออเออไม่น้ำ
อีนี่ก่อนได้ปะ อีนี่มันเล็งแม่นอ่ะ
อ้าว
<laughs> เลดเกมโดนบูลลี่จัด
นี่ไงพอไอ้ช็อปเกิดก็สบายเห็นไหมหลักการป่าง่ายๆ
เออช็อปดีมากทีหลังไม่ต้องเล่นนะโยเน